สวัสดีค่ะ พบกับมิวพระสวยนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่ง วันนี้มีพระนำเสนอทั้งหมด สิบ รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาทค่ะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ท่านใดสนใจรายการไหนแอดไลน์มาเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งรายการที่หนึ่งเป็นพระสังกัจจายนะคะ มีสองด้านนะคะ ด้านข้างหลังเป็น เป็นเนื้อสีเงินค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นเขียนเป็นเหมือนยัน รายการที่สามค่ะ เป็นพระอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่มีชื่อ รายการที่สี่ค่ะ เป็นนางกวักค่ะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่ห้าค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็ข้างหลังมีพระสามองค์ค่ะ รายการที่หกค่ะ อันนี้ไม่รู้จักค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่แปดค่ะ เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ ด้านข้างหลัง ด้านข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะ วัดบ้านไร่ รายการที่เก้าค่ะ เป็นหลวงพ่อสงฆ์ค่ะ ปีสองห้าศูนย์ห้าค่ะ รายการที่สิบค่ะ อันนี้ข้างหลังค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใน อี พี ที่หนึ่ง ถ้าพี่ท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ บ้านเขียวตามนี้เลยค่ะ